ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
K House Oasis Takayama นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆโรงแรมแคปซูลนะ อันนี้คือละประมาณ
อืม
800 กว่าบาทเอง คือมันดีมากเว้ยทุกคนแบบว่า เป็นห้องห้องเป็นเตียงสองชั้น แต่ว่าห้องนี้เป็นห้องของเราหมดเลยนะ
ใช่
ใช่ แล้วแบบว่าที่มันดีมากตรงที่ว่ามันมี Wi-Fi มีอุปกรณ์อะไรให้ทุกอย่าง แล้วก็ อยู่ติดกับสถานีรถไฟข้างหลังนี่ก็สถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
อืม
คือแบบว่าแม่งโคตรใจกลางเมืองเลย ข้างๆก็ร้านโซบะที่ดังๆแล้ว
อืมสะดวกมาก
โคตรคุ้มถูกมากเลยนะคนละ800เองอ่ะ
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นลิฟต์ขึ้นมาด้วยนะ
อืม
เออ มีฟอนต์มีอะไร มี restaurant อะไรให้เรียบร้อย
อืม
You see, you see, you see. So leave me stranded on the carpet, head onto the faucet. You're my
คนตอนนี้เรามากิน เนื้อที่
ร้านอาจิกุระเทนโกคุนะคะ เป็นฮิดะ beef ที่เราสั่งเนี่ยก็คือเป็นคารุบิกับลอสนะคะ
นี่
นี่คือแบบว่าให้ดูลายชัดๆ สวยมากนางงามมากเห็นปะ
เออเห็นเห็นอยู่ กับอันนี้
เห็นนะนี้
อืม
อันนี้ก็คือว่าตัวนี้จะเป็นคารุบินะคะ คารุบิเนี่ยจะเป็น ตัวมันที่มันน้อยกว่าตัวลอสนะคะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเรามาย่างกินกันก่อนเลยดีกว่าทนไม่ไหวแล้ว
เยอะรอคิวนานมากร้านนี้
ชั่วโมงครึ่ง คือบอกจะบอกอะไรให้ว่าแบบว่าเรามารอจองคิวตั้งแต่4 โมงครึ่งเว้ย แล้วแบบร้านเปิด5 โมง พอ5 โมง 20ปุ๊บนางปิดเลย
อืมไม่รับแล้ว
ก็คือที่เหลือไม่รับแล้ว คือแบบโชคดีมากที่รีบมา
เออรู้สึกดีแบบเออกว่าจะได้กิน <laughs> ลำบากเอา
มาย่างเนื้อกันไป
คำไปก่อน
ทำ
It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget following the night.
เออไฟลุกพรึบ
You made a joke about the half-cut 80, met a foreign lady, made her cry.
แต่ว่ามันแทรกดีมาก ไม่มีส่วนไหนเหนียวเลย แบบกัดแล้วแบบ อย่างเงี้ย
กัดแบบอย่างเงี้ย
ทุกคนเนื้อที่ญี่ปุ่นแบบเนื้อแบบตามร้านเห็นแบบตามคือเนี่ยเคยกินเนื้อโกเบเว้ยเนื้อโกเบก็จะเสิร์ฟกับวาซาบิเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเอาวาซาบิมาลองกับเนื้อฮิดะ
ร้อนมาก
แต่ว่าเนื้อโกเบอะฉ่ำฉ่ำแล้วก็หอมเนื้อมากกว่า เนื้อฮิดะไม่ค่อยหอมเนื้อ แต่ว่ามันนิ่มกว่า
Lady made her cry. My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
Hey, what a way to start the day. Happy standing on the space, I love the scenery. My happiness is misery, and nothing's like it used to be. 'Cause everybody round me's feeling sorry for themselves. So I
สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราอยู่กันที่ตลาดมิยากาวะ เป็นตลาดเช้าของเมือง Takayama นะ อันนี้คือร้านกาแฟที่เราจะมาซื้อกินนี่ อันนี้คือกาแฟครับที่เราซื้อมากิน อันนี้เป็นคาเฟ่มัคคิอาโต้นะ เป็นแบบว่าเป็นถ้วยครับ เหมือนจะเป็นคุกกี้หรือเซมเบ้เนี่ยแหละ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลแล้วก็ใส่กาแฟ เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วอ่ะเขาจะบีบวิปครีมให้เรากินด้วยหลังจากกินกาแฟเสร็จ เดี๋ยวรอดูฟอนต์สั่ง นี่ฟอนต์สั่งอะไรมา
ช็อกโกแลต drink
อุ้ยน่ารักเป็นรูปน้องหมา
อืม
ของเขาเป็นรูปน้องแมว
อืมไม่ใช่จิ้งจอกอ่ะจิ้งจอก
โอเค อ่ะเออคิซึเนะมั้ง โอเค เดี๋ยวเรากินกันก่อนเนาะ กินเสร็จแล้วเขาจะบีบวิปครีมให้ はい、ありがとう。
え、後でそうやって食べれるわけ？
โอเคตอนนี้เรากินกาแฟกันเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาเดินหาอะไรกินกัน
อืม
เนี่ยไอเนี่ยแถวของข้างทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นขายพวกผักกับพวกเครื่องรางใช่ไหมไอเครื่องไอตัวตุ๊กตาสีดำๆพออธิบายสิ
ใช่ อืม ซาลูโกบกอะไรสักอย่างเป็นตุ๊กตาเหมือนคนอะแต่ว่ามันมีหลายๆสีแล้วก็แต่ละสีก็จะแบบว่าเป็นเรื่องต่างๆกันแบบ
หอมอะ
สีแดงอาจจะเป็นเรื่องโชคลาภอะไรเงี้ยสีน้ำเงินอาจจะเป็นเรื่องการ อะไรไม่รู้ <chuckles> การเรียนอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืม <chuckles>
อะไรสักอย่างอะ <laughs> ซึ่งเนี่ยที่จริงเรามากันเช้ามากนะ เราก็มากัน8 โมงแต่ว่าคนก็เยอะแล้ว
อืม
คือมันเป็นตลาดเช้ายาวๆ คือ ก็อารมณ์เหมือนตลาดนัดไทยนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบว่า ไม่ค่อยมีอาหารเนาะ
อืม
จะเป็นต้นไม้กับอีขนมเขาเรียกอะไรขนมอะไรพื้นบ้านไม่รู้อะที่คนเขาบอกว่ามาแล้วต้องลองกินที่มันเป็นสีขาวๆแต่นี่ก็คือไม่อยากกินกันเนาะ <laughs> มันดูมันไม่ล่อตาล่อใจอะ
อืม
โอเค เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ
You made a joke about the half-cut 80, met a foreign lady, made her cry. My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white.
อันนี้คือพอปิ่นลองกินแล้วนะคือรู้สึกว่ามันเหมือนมัดเมโล่
อืม
ชุบไข่หรือไม่ก็เต้าหู้แต่ฟอนต์บอกว่า
เหมือนขนมไข่แต่แบบเหมือนวิปครีมอะ
มันแบบ
เนื้อเป็นแบบ
กัดแล้วกรุบ กรุบ
เหลวๆอะ
ไปเลย แต่มันชุบไข่นะ ก็แปลกใหม่ดีหวานแต่หวานไปหน่อยแต่ว่าของเมืองนี้ไม่แต่อะไรหวานๆอะเนาะก็เลยไม่ค่อยปลื้มนิดนึงแต่ว่าเนื้อก็คือสุดยอด
What a way to start the day.
Standing on the space, I love the scenery. My happiness is misery, and nothing's like it used to be.
เรามาซื้อทาโกยากิกิน ใช่แม่ค้าใจดีมากคือชวนคุยแบบชวนคุยเยอะมาก
เออชวนคุยเก่งมาก
เออชวนคุยเก่งมาก
แต่ก็ฟังง่ายฟังง่ายเนาะ
ใช่โดนคนลูกค้าข้างหลังนินทาด้วยบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเกาหลีคนเกาหลี ไม่เคยเห็นไง
เกาหลีก็เออ
คนไทยเว้ย ฟังไม่ออก นี่เดี๋ยวกินกันแต่ยังไม่กล้ากินนะดูมันร้อนมากเพิ่งขึ้นจากเตา
เออ ข้าวก่อนคือแบบ
ลวก
ลิ้นพอง
ดูฟันดิ ควันเออควัน
ควันควัน
<laughs> โอเค จะกินดีไหมวะตัดคลิปเลยละกันนะไม่กล้ากิน
เออตัดคลิปเออ
です。
โอเค
300。Thank you. モーチャーですね。はい。Thank you.
มันนิดเดียวอ่ะไอเราก็นึกว่ามันจะเยอะ
อืม
ฟอนกินได้แหละ โอเคเอาแล้วนะ
เออ
สำหรับปิ่นมันไม่มีผลต้องลองฟอนต์ <laughs> อุ้ยโหละลายแล้ว
อ๋อ ได้อยู่ไม่แข็งไม่แข็ง
ไม่แข็ง
รสชาติเป็นไงคะ
ยังสู้ร้านแรกสุดไม่ได้
อืมใช่ร้านนั้นดีกว่า
เนาะ ร้านนั้นดีสุด
แต่อันนี้มันจืดๆไงไม่รู้รู้สึกว่าแบบ
ใช่ เหมือนเน้นผงมาเนาะแต่ว่าให้ผงน้อยเห็นปะ
อืมนิดน้อยมาก
ไม่แบบจะได้พอแต่ว่าเขาบอกว่านี่มันแบบว่าเอาโม่ผงนะ
อืม อืม เคร
I never underestimate the impact of the fourth wall breaking down upon my feet. The offering.
ตอนนี้เรามา unseen กัน <laughs> เป็นที่ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาแต่ว่า คือเราเดินขึ้นเขามาเรื่อยๆเนาะฟอนเนาะ เห็นปะ มันเป็นแถบนี้มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแล้วไม่มีร้านอาหาร เป็นแหล่งบ้านคน เหนื่อยนะ <laughs> เสียงที่หอบเนี่ย คือไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรคือแบบเผลอๆชอบเดินขึ้นเขาตลอด แต่มันก็ดีนะแบบว่าไม่ได้เดินตามแมปอะเพราะมัน จะมาเจอในที่ที่ unseen หน่อย ไม่ค่อยมีคนมา แล้วก็ดีตรงที่ คนน้อย แล้วก็เห็นอะไรในที่ที่เขาไม่ได้รีวิวกัน ซึ่ง <laughs> ตรงนี้ที่ขึ้นมาก็ เหมือนมันจะเป็นวัดหรอบนเขามั้ง โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราหาทางไปที่อื่นกัน
Bleak, I'm listening in like a kid, just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night.
You made a joke about a half got ate and met a foreign lady, made her cry. My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit foot at home.
อืม จะได้ยินเสียงหอบ <laughs> อย่างก้อน
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while, I'm sleeping
เราอยู่ฮิกาชิยามะจินจะนะคะ
อืม
เหมือนการ์ตูนมาก
เออ มันน่ารัก
<laughs> เพราะว่าเราขึ้นเขามาสูงมากฟอนให้ดูยัง
ใช่ คือเราเดินมาจากตรงโน้น ไกลมาก <laughs> บันไดเต็มไปหมด เหนื่อย
ขึ้นมาได้แล้ว
รู้สึกเหมือนอยู่ในโตโรโร มันป่าป่าเขียวๆบรรยากาศ
For a while, I'm sleeping like a bee.
คนจะได้น้อย
Think curiosity. Get the cat alive, you see. You.
โอเค สวัสดี ตอนนี้เรามาต่อแถวกินร้านโซบะกัน ครั้งนี้เรารู้แกวก่อนเนาะ
เออ
เรามา
เรารอตั้งแต่ก่อนร้านเปิด
ต่อกัน ใช่ เราได้คิว2เราเข้ามาเลย แล้วที่เราสั่งก็คือเทมปุระโซบะนะ
อืม
จะบอกว่า นี่น่ากินปะ
อืม
ร้านเนี้ยคือมันเด่นตรงที่ว่ามันเป็นร้านโซบะทำมือเนาะ ทำนวดสดเลย คือเมืองเนี้ยมันนอกจากเนื้อฮิดะแล้วอะมันเด่นเรื่องโซบะ เราก็เลยมาต่อคิวโซบะกัน
ใช่
ร้านที่เรามากินนี่ มันชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <chuckles>
ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร
ใช่ แต่ว่าเห็นเขานวดอยู่หน้าร้านไง
แต่
ก็เลยแบบว่าโอเค เห็นตั้งแต่ตอน 9โมงแล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่าจะกลับมา
อืม
แต่อะไรลงท้ายด้วยเยบิสึเนี่ยแหละ <chuckles> เดี๋ยวค่อยแปะชื่อร้าน นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองกินโซบะสดกันเลยเนาะ
อืม
โอเค คืออาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องโซบะเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าโซบะที่ดีโซบะที่อร่อยมันจะต้องเป็นยังไง ขอให้ฟอนรีวิวแล้วกัน
ทำไมอะ เอาผักไว้ที่หลัง กินเส้นก่อน
แต่น้ำซุปโอเคนะมันแบบว่ามันไม่เค็มมากปกติร้านที่ญี่ปุ่นจะเค็ม เค็มแบบเค็มเกลือเค็มโชยุอะแต่ร้านนี้ก็โอเคกำลังโอเคซดได้เรื่อยๆ หันไปดูฟอนต์
ตอนนี้ไม่กล้ากินมันกลัวร้อน อืม ก็อร่อยดีนะปกติฟอนไม่ชอบเส้นโซบะแต่ว่าแบบอันนี้ก็กินได้
มันไม่แข็งมันไม่แข็ง
เออปกติมันชอบแข็งกว่านี้ ต้องสู้ต้องสู้ซดให้ดัง
คนข้างๆเขาสู้มาฟอนต์
อืม
เป็นไงเขาสู้ มันซุปเบาๆ อันนี้อยู่ตรงตลาดมิยากาวะนะ อันนี้ recommend มากโคตรอร่อยมันเป็น ข้าวห่อ เนื้อฮิดะแบบว่า เนื้อน่าจะเป็นเนื้อปรุงรสแล้วล่ะ แบบอร่อยมากมันเป็นข้าวย่างมันคือฮิรากิโอยาโกะโอยากิฮิรากิโอยากิ โคตรอร่อยส่วนฟอนต์รอ สั่ง กิวมารุก็คือ ก็มันก็คือทาโกยากินั่นแหละแต่เป็นข้างในเป็นไส้เนื้อแล้วก็ฟอนต์สั่งอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอให้ฟอนต์รีวิวเอาแต่เนี้ย หอมเนื้อมากหอมข้าวด้วยสุดยอด
ของฟอนนะคะ เป็น ข้าวอบเนื้อ เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นฮิดาคิวเมชินะคะ
ใช่ เราจะมาลองชิมกันแต่มันร้อนมาก อืม อืม
เป็นไง
เหมือน อร่อยดีนะ แต่ว่ามันจืดๆอ่ะ
เป็นแบบคลุกไปแล้วอะเนาะ
มันจืดๆหน่อย ไม่ค่อย ก็หอมเนื้อแหละ แต่แบบว่ามันก็จืดๆอะ <laughs> ไม่แซ่บอ่ะ
ไม่นัวไม่นัว
เออ
โอเค
So apparent, got a cold white rabbit's foot at home.
ทุกคนตอนนี้ ก็ จะกลับกันแล้ว
ใช่เราจะกลับกันแล้ว
ของเยอะ
พอเราไม่มีอะไรทำแล้วของเราเยอะมาก
ของเยอะมาก หนักมาก ตอนนี้ก็
ไปละบาย
<laughs> bye bye ทุกคน